อย่างไรขั้นตอนไหนต่อแต่แม่ง คือมันโหดอะมันโหดเกิน
เดี๋ยวใส่แว่นก่อนมองไม่เห็นหรอ
นะไม่ควรที่จะ ถ้าไม่พร้อมมีลูกก็อย่ามีนะไม่ไหวทำหมัน นะหรือว่า
ช่วยน้องกาญจนบุรี
อย่าแบบ อย่าให้เด็กออกเกิดมาเพื่อแบบ
มาหนองปรือ
รองรับ อะไรแบบเนี้ยคุณแม่ง เยี่ยมมากนะเว้ยแม่ง เอาเหล็กอะฟาดน้อง
นี่มันอยู่สภใช่ป่ะเนี่ย
อืม
ตัว น้อง ขาหัก
อืม
ตัวของอีกคนนึงถึงกะโหลก
โอ้โห
นะไม่เอาไปรักษาไม่อาบน้ำมา3 เดือน
เออ
จนน้องเนี่ยต้องไถก้นไปกับพื้น นะจากคนเกิดมาเป็นปกติกลายเกือบเป็นพิการถ้าไม่พาไปรักษาเนี่ยไม่รู้ว่าจะหายกลับมาดีได้หรือเปล่า
ใครแจ้งวะ มันต้องมีคนทหารแจ้งอะนะ
เพราะไม่เดินมาเป็นเดือนแล้วน้องไม่เดินมาเป็นเดือนแล้ว
อืม
นะครับ
ไม่เจอก็ไม่เจอมันนานแล้วนะ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยหัวเน่า
ธรรมดาจะเจอมันเดินอุ้มลูกหอบลูก
โหดมาก นะครับ
ทำเรื่องจนได้ห่านี่
แล้วตัวแม่เนี่ย คือให้น้องเดินเข้าไปในป่าอ้อย
เอามาให้ถ่าย
ให้น้องเดินขึ้นเขาเพราะตัวเองหลอนคลั่ง
จะได้ลงคลิป
นะให้ไปหาของตามที่ตัวเองต้องการ นะดมควันพ่นควันของสารใส่หน้าน้อง
อืม
โอ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
อืม
เกินไปแล้วจริงๆแล้วเข้าไปในนั้นเนี่ยคือสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยครับ
มัน มีผัวใหม่นะ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยติดต่อไม่ได้เลย
ถ้ามันไม่มีผัวใหม่นะมันเจอครั้งสุดท้ายวันนั้นเลี้ยงหมาอยู่มันเดินมันตะโกนถามแม่ทำอะไรมันว่า
นะครับ นะวันนี้โอ้โหเราเข้าไปเนี่ย ช่วยได้นี่ก็ถือว่า บุญของเด็ก จริง
บอกไปไหนมันบอกไปหาหน่อไม้ว่า
นะ ทำกลับไปไหนแล้วไม่รู้เดินไปไหนไม่รู้
ลูกอุ้มคนเดินคน
เข้าห้องไหนไม่รู้ อ๋อห้องนี้ใช่ไหม
มาตำรวจนะตำรวจขายที่น้าให้ตาย
เอาห้องนี้แล้วมัน เอาห้องสปกข้างบนห้องไหนห้องไหนก็ได้พี่
อืม
พุ่มกับคลิปหน่อยเดียวเองนะ
ห้องนี้ก็ได้ปะ
พุ่มกับยืนคู่กับกันจอมพลังเมื่อกี้นะ
ใครจะไปดูมันมันอยู่นี่
โอ้วันนี้ต้องชื่นชม
เขาจะไปเห็นมันได้ยังไงล่ะ
ทุกคนเลยเว้ย ไปเอาจนได้
มันไม่มีคนแจ้งอ่ะ
แล้วตอนนี้เอาน้องส่งโรงพยาบาลด่วนเลยไปรักษาก่อน ไม่อาบน้ำมา3 เดือน
อืม
ทุกคน
ไม่มีผักมานะ
น้ำไม่
ไม่มีผักมางั้นก็ไม่กิน
ไม่กินแล้วรอไม่ไหวเอ้า
ไม่กิน
ไม่กินแล้วเมื่อกี้นะรอไม่ไหวเหี่ยว
อ๋อ เรียกมากินข้าวตัวเองกินไปแล้วเออ
จ้ะก็รอไม่มาสักทีกินแล้ว
พี่โอกินไปเลย
ต้องเป็นชั่วโมง2
อืม
เดี๋ยว
ชั่วโมงแล้วโทรไป
กิด
<laughs> ไม่เห็น
จะทำเวลา
กำลังแกง
โดยสักตัวอ่ะ
นาทีเดี๋ยวเราต้องเดินทางเข้า
กำ ลังแกงอยู่ที่โทรไปนะ
เดี๋ยว
แกงอะไรล่ะกินโอ้ต้มเห็ด
ปลานี่ไง
โอเค
นี่ต้มจับชายเข้ามาให้นะ
โทรไปตอนไหนไม่เห็นได้ยินไม่รู้เรื่องเลย
นี่ต้มจับชายเข้ามาให้นะ
มาอยู่ได้
อุ้ยแกงนี้ไม่กินหรอก
ไม่กินอะไรไม่กินไม่กิน
คืนไป ปลาดุกหรือปลาอะไร
ปรากฏ
คนปรบมือดิครับปรบมือให้เจ้าหน้าที่
ปลากด ไม่กินอ่ะเอาถ่าย้
โอ
ถ่ายประจอมเถอะ
อืม
แม่อย่างนี้อยากให้ลูกกลับไปต่อไหม
บ้านแล้วเนี่ยประจอมเดี๋ยวช่วยให้
ก็ใส่ไปดิ
น้อง3 ขวบครับ
เลือกก็ใส่ตู้เย็น
3 ขวบให้เดินเข้าป่าอ้อยตอน
มานี่โทรศัพท์อ่ะ
3 ขวบน้อง 3 ขวบเอง
เขา
ก็นั่นแหละก็ตัวนิดเดียวลูก
2 ขวบ
เออเนี่ย
มันน่ะ
นั่งตัก
นะ
สูบยาบ้าพ่นใส่ลูกอยู่อะ
หลุดไหม หลุดเกินไปไหมสุดยอด
อืม
อีกคนที่เห็นเรียนแบบว่าชวนน้องสูบยาบ้ากัน
นี่คนสุดยอด คนชื่นชมเยอะมาก นะครับ
อืม
เห็นแม่มันสูบ
คนพี่มันน่ะเดินรู้เรื่องแล้วมันเดินตามอยู่ อีกคนน้องมันน่ะต้องอุ้ม
โอ้โหกินล้างกินพลาดเลยเนาะเอามาทั้ง
อืม
เน่ามา
เกินไป
กินแม่นให้หมดทั้งใบ
นะถ้าเราไม่เข้ามาวันนี้น้องแย่แล้วเราสามารถเข้ามา
ใครเป็นคนแจ้งไปวะว่าแล้วไม่เคยเจอมันเดินตามถนนหลายวันหลาย
ได้แล้วนะครับ
เป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์ละ
อ้าว
เจอกันจนได้
ทุกคนกดติดตามไว้นะครับนะแล้วก็กดใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวไว้
ใครว่ารายงานไป
เรียบร้อยนะครับสามารถช่วยน้องได้แล้วแล้วเมื่อกี้เจอจังหวะก็คือเจอเก้ง นะครับเจอน้องเก้งเก้งเจอบ่อยไหมท่านผู้กำกับเจอไหมครับ นานๆครั้งผมก็ขึ้นมาโรงพักเจอครั้งแรกเหมือนเจอหิ้วเก้งมา อ๋อเจอเป็นชิ้นมาอย่างนี้แต่นี่มาทั้งตัวแล้วน้องน่าสงสารเลย
อะไรกัน
นะ
เจอเก้งที่ไหนมาอีกละกัน
สุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนะเอาจนได้อะ
อยู่อำเภอหนองปรือ
เนี่ย เอาจนได้ เฮ้ยพี่ผมฝากนิดนึงเรื่องของเมื่อกี้เรื่องโทรศัพท์ อย่าลืมโทรศัพท์ของแม่เขานะครับเดี๋ยวเผื่อเขาลบข้อมูลลบอะไรไปนะเอาอย่างน้อยเอาโทรศัพท์มาดูแล้วก็ขยายผลเลยว่าแม่เขาสั่งสารที่ใครสั่งอะไรที่ใครอย่างเงี้ย เผื่อได้ไปชาร์จต่อเลย